ปะลูกปะ แบง สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ สวัสดีค่ะ แบงจิกเลยร้านหนูยังกินเลย <laughs> ไม่กล้าหยิบหรอก เดี๋ยวให้กินก่อนกลับ เรากินของคุณแม่ก่อน <laughs> ของคุณแม่น่าจะหวานเนาะ
อย่าดูเลยเนาะ อะไรก็แค่ดูแล้วกันเดี๋ยว ไปส่งไปจับ
สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ สวัสดีค่ะ
Aku
จ้าจดไว้แล้วค่ะคุณแม่ จดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ไปพ่อเพื่อนแม่สุนี
หัวเราะ ไป
เดี๋ยวสักพักเด้อแม่เด้อ
ก็แบบพูดเรา
เพิ่มเติมได้นะแม่จ๋าสวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
วัดใจน้อง
น้องตัวใหญ่น้องตัวอ้วน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะคะ
ไปปองเลย
แล้วจ่องไม่ได้ไปไหน
ไหน
ว้าวเจ๊ตกไปอยู่โน่น เจ๊ตกเจ๊ตก
แล้วคุณนาฬิกา ลงกระโดดดีไป
สวัสดีทุกท่านนะคะ
จ้าลาบุญ
ไม่แน่ใจเลยคุณแม่นะว่าน้องจะมาหรือเปล่า
จาก
แต่ว่าคนพามาก็จะกลับกรุงเทพแล้ว กลับไปทำงานต่อ
ไอ้ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้
ตอนมาตอนน้อย ตอนนี้เดี๋ยว มันก็เป็นการลองตุกทำง่าย
สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่มูเลย
ง่ายกว่า
เรามอง
ลองดูหยิบก็หยิบเลยลูกอ่ะ อยากหยิบเอาเลย อย่าหาไปเด้อ หยิบเอาเลยลูกหยิบเอา
เก็บ
เก็บเอาอ่ะลูก เก็บเอาอ่ะ
เก็บ
เอาแอนเลย หยิบเอาเอาหยิบเอาลูกอ่ะ
เราคนเกิดอีโมเกิดด้วยจ้ะ
แม่นบอก
ดิ้งบ่
ดิ่งบ่
ฮะ เดี๋ยวมันเกิดอะไร
หยิบเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาตี
โอ้
อยู่
อย่ามันมีวงเดือน
<laughs> แม่ปองแปงไปไหนแล้วคะ แม่ปองแปงอยู่นี่แหละ อยู่นี่ไง มันแบบจะรอให้เขาหยิบเอง เขาก็หยิบจริงๆ
จัน
ชอบมากแตงโม แม่ของปองแปงอ๋อ แม่เขาเหรอไม่รู้อ่ะแม่เพราะว่านี่เราไล่มาจากภาคเหนือ ไม่รู้เหมือนกันเอาน้องมาเลี้ยงตั้งแต่3 ขวบ
ตามที่ดูเลยกันดูแล้ว
น้องแปงมาอยู่กับเราตั้งแต่3 ขวบ
เรียนอะไร
ตอนนี้ 20 กว่าละ21
ก่อน
เปลี่ยนนะเปลี่ยน
ละ
เรียนเนี่ยจะเท่า
คุณ
เออ
โอเคไปอยู่ตรงดูไม่กันนะ นั่นเป็นตาตัวจริงแล้วเนี่ย
เขาเป็นสาวเหนือ
ตอนไหนดี
อยู่ ตัวคือหมอเด็กเข้ากินแน่
ไอ้นี่นะแต่ก่อนเรา
ร่วมกันเลย ตัวนี้เครื่องมาไปบวยเตรียมด้านสักไว้อยู่บนชื่อทุกวันที่เรื่อยๆกันทุกวัน มวยต้องมาเตรียมตัวอยู่ไปพอไปเจ็บตอนเช้านี่
ใช่ค่ะคุณแม่ ปองแปงแม่เป่าเป่า
การอยู่มองไปที่รู้แล้วเมื่อกี้แต่ตัวเองการมองเราตรง สุพรรณบุรีตัวที่
แม่นี้
จริงๆตัวที่นี้
มาเด้อลูกสาวมาวันนี้ วันนี้ลูกสาวมานะคะแม่
เรามาที่ดูมัน
สวัสดีจ้าแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะคุณแม่
ว่าที่กู อาจจะเดิน
ขอบพระคุณนะคะ
ที่สองมือตัวนี้กันว่าสองไอ้สองอยู่เนี่ย
ปาดโอ้ แม่ชอบมาลีนี่ไงเพื่อน <laughs> อ่ะลองดูทักเสียงทักเสียงทักเอาไปเลยลูกกินไป เดี๋ยวคุณแม่ตามจ่ายทีหลังนี่ลูกสาวแม่คุณแม่ ว้าวน้องป่องแป่งใช่แล้วค่ะคุณแม่แม่นแล้วแม่นแล้วนะคะลูกสาวลูกสาว สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยลูกแล้วใช่จ้ะ จริงๆอะเขามาทุกวัน
อ๋อนี่
มี กินเลยลูก เดี๋ยวคุณแม่จ่ายตามหลัง <laughs> เจ้าภาพจ่ายตามหลัง <laughs> นี่แหละค่ะลูกสาวคุณแม่
เฮ็ดเอาการค้าขาย
ขออนุญาตนะ
จ้
แล้วแต่
จ๊ะ
าขายเลยค่ะ
อันนี้ช่วยกันผู้ใดก็
สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ
โอ้ยคุณพ่อก็มา
ข้าวหลามมาแล้วจ้า
บ่ไพรัต
ข้าวหลามก็มีจ้า
ไพรัตแต่อยู่เลยไปนี่
ข้าวหลามมัดละ100 คะแนนจ้า
คุณพ่อไปร้านพ่อจ๋าสวัสดีค่ะคุณพ่อ
แต่ว่าจะกันดู ก็มีหนึ่งมีสองเลยพอไพรัตอยู่เลย
มีอยู่ลูกสาวก็มาแต่เช้าทุกวันเราจะมาก่อนที่
ไอ้ก็สู้เลยวันไอ้ก็ถอยช่วยที่ชุด
เราจะเปิดร้านอ่ะ พ่ อจ๋า
พอชุดให้เลยพอไพรัตแล้วก็มี
นี่ลูกสาวก็มานะคะปกติก็มาทุกวันแหละมาก่อนเปิดร้านมากินก่อน หลังช้างตาตีน้อยใช่แล้ว นี่ค่ะคุณแม่ชอบมาลีไม่ต้องห่วงว่าไม่มีเพื่อน ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีเพื่อนโน่นนะคะ จะเอาถุงใหม่อีกละ
ฮะ
จะเอาถุงใหม่อีกละ <laughs> พ่อจ๋าสวัสดี